จักรยานมาเหรอ
ถอดยาง
ทุกวันเลยเหรอ
ลองดูเลยใช่ไหมได้ใช่ไหม รับเลย
ขึ้นนิดหนึ่งได้มาส่ง ขี่ได้เนาะ
ดีด้วยเนาะ จูงกลับไปเลยไหม
ผ่านครับ
กลับต่อไปชุดที่3ครับ
บ้านอยู่ไกลโรงเรียนแค่ไหน
ครับ ชุดสุดท้ายครับจากโรงเรียนบ้านแสนสุขครับ
เราไปก่อนเราไป
ขี่เป็น ทุกวันเลยเหรอเป็นไหม รถเยอะไหม
ปีได้รับ จักรยาน วันนี้ท่านผู้การทหารบก นะครับท่านแม่ทัพภาคที่1นะครับแล้วก็ ท่านผู้การพล กำลังพลทหาร ที่ปฏิบัติหน้าที่ แล้วก็ใช้ทรัพยากรของหน่วยทหารใช้เวลาให้เป็นประโยชน์สูงสุดได้ออกกำลังกายประกอบกับได้มาโรงเรียนหลังจากที่เราจบการศึกษาไปแล้วก็ต้องส่งต่อให้รุ่นน้องท่านผู้การบกเนี่ยท่านมีโครงการที่อยู่ต่อไปนะครับก็ จะสนองปรารถนาดีมาสู่เราแล้วก็ขอโอกาสอันเป็นมงคลซึ่งได้รับผู้ใหญ่ทำต่อให้ได้นะครับ ถ้ามีจักรยานจากที่ไหนแล้วไม่รู้จะซ่อมยังไงบอกทหาร นะครับเอามา เราดูแลให้ได้แล้วเราจะหางบประมาณเนี่ยเราจะได้มีไว้นี้ฝากให้เป็นครูทันของโรงเรียน ซ่อมไม่มีไม่ได้ของทหารนะครับแต่ถ้าเผื่อมีผู้ใหญ่ใจดีมาบริจาคเอาไว้ตั้งเป็นกองทุนเมื่อกี้ผมถามเด็กๆแล้วเขามีขีดความสามารถปะยางได้ซ่อมได้ ก็ดูแลต่อนะครับขอบคุณมากครับ
ครับลำดับต่อไป ไปเสกไปก่อนเลยเสกไปก่อนเล
แล้วหัวแตกมาทางไหนเนี่ย
ย เลยครับต่อเลย ไปได้ก่อนเลยระวังตัวด้วยนะครับระวังเหด้วย
ถ้ามีใครจะมาร่วมโครงการของทหารนะจักรยานเก่าก็ได้นะครับ
เข้าเลยเข้าเลย
เดี๋ยว ทางนี้เขาจะช่วยดูแลให้
ระวังด้วยนะครับระวังด้วย
ก็พอสังคมยุคเนี่ย มันก็เลยการหาย
ต้มมาม่ากิน
คุณครูอยู่ไหนครับ อ๋อเดี๋ยวรอคุณครูเดี๋ยวคุณครูมาเราไม่นี่ก็ได้